PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราเตรียมมาให้ฟังกันวันนี้นะคะ เรื่องความดันโลหิตสูงนี่ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ การควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์สำคัญมากๆเลย แต่กว่าจะได้ยาใหม่ๆ มาช่วยเรานี่ เออ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเบื้องหลังกันค่ะ กับหลักการสำหรับการประเมินทางคลินิกของยาความดันโลหิตสูงชนิดใหม่ หรือที่เรียกสั้นๆว่า I C H E สิบสอง
ครับผม ใช่เลยครับ หลักการนี้นี่สำคัญมาก เปรียบเสมือนแผนที่นำทางที่ใช้ร่วมกันใน สาม ภูมิภาคหลักๆ เลยก็คือยุโรป ญี่ปุ่น และก็สหรัฐ
อ๋อค่ะ
เพื่อให้มั่นใจว่ายาความดันตัวใหม่ที่จะออกมาสู่ตลาดเนี่ยเอ่อทั้งปลอดภัยแล้วก็ต้องได้ผลจริงด้วย ก่อนจะถึงมือผู้ป่วย เหมือนเรากำลังเปิดดูกระบวนการตรวจสอบยาแบบเออละเอียดละเอียดกันเลยครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารแนวทาง I C H Q E สิบสอง โดยตรงเลยนะคะ เป็นฉบับปรับปรุงล่าสุดเมื่อพฤศจิกา สองพันห้า เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจแก่นสำคัญสำคัญว่าเขาประเมินยาใหม่กันยังไง ต้องทดสอบกับใครบ้าง แล้วก็ต้องใช้การศึกษาแบบไหนถึงจะน่าเชื่อถือ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องประสิทธิผล เป้าหมายหลักๆ ของการทดสอบยาพวกนี้คืออะไรคะ แน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับตัวเลขความดันโลหิตใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจหลักเลยคือดูว่ายาเนี่ยลดความดันโลหิตได้แค่ไหน ทั้งตัวบนคือ systolic แล้วก็ตัวล่าง diastolic ด้วยนะครับ
อือหือ
ที่น่าสนใจคือสมัยก่อนอาจจะเน้นตัวล่างมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่า ความดันตัวบนเองก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะในคนที่มีภาวะความดันตัวบนสูงอย่างเดียว หรือ isolated systolic hypertension นะครับ ซึ่งมันเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ แล้วก็รักษาได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการประเมินผลต่อความดันตัวบนเนี่ยต้องทำอย่างชัดเจนมากๆครับ
แล้วการทดสอบตามแนวทางนี้มันบอกได้เลยไหมคะว่ายาตัวใหม่เนี่ยจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิต หรือลดการป่วยหนักๆ อย่างโรคหัวใจหรือหลอดเลือดได้จริง
ครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ต้องเออทำความเข้าใจให้ชัดนิดหนึ่งนะครับ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ถึงขนาดนั้นในการขออนุมัติยาเบื้องต้น
ๆ อ๋อเหรอคะ
ครับแม้ว่ายาเก่าๆ หลายตัวอย่างเช่น ยาขับปัสสาวะหรือพวก beta blockers เนี่ยจะมีข้อมูลชัดๆ เลยว่าช่วยลดความเสี่ยงพวกนั้นได้ในระยะยาว แต่สำหรับยาตัวใหม่ การศึกษาขนาดใหญ่ที่ไปดูผลลัพธ์ด้านการเสียชีวิต หรือการป่วยหนักโดยตรง หรือที่เรียกว่า formal mortality and morbidity outcome studies เนี่ย ไม่ใช่ข้อบังคับเสมอไปครับสำหรับการอนุมัติเบื้องต้น
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้ว
แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นนะครับ คือถ้าในระหว่างพัฒนายาเนี่ยดันไปเจอสัญญาณที่น่ากังวล
อือฮึ
แบบว่ายาอาจจะส่งผลเสียต่ออัตราการตายหรือการป่วยจากโรคหัวใจหรือหลอดเลือด
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อเคลียร์ข้อสงสัยตรงนั้นไป หรือบางทีผลการศึกษาใหญ่ ๆ ของยาตัวอื่น ในกลุ่มเดียวกันที่กำลังทำอยู่ หรือเพิ่งออกมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อนโยบายในอนาคตได้เหมือนกันครับ
พอเห็นภาพเลยค่ะ งั้นขยับมาดูเรื่องกลุ่มคนที่นำมาศึกษาบ้างดีกว่าค่ะ ใครคือกลุ่มเป้าหมายที่ต้องเข้ามาทดสอบยาพวกนี้คะ ใช่แค่คนไข้ความดันสูงทั่ว ๆ ไปหรือเปล่าคะ
ต้องหลากหลายกว่านั้นครับ หลักๆก็คือผู้ป่วยความดันโลหิตสูงชนิดที่เอ่อไม่ทราบสาเหตุหรือ essential hypertension นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ว่าก็ต้องมีกลุ่มที่อาการรุนแรงกว่านั้นรวมอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องครอบคลุมทั้งคนที่ความดันสูงทั้งตัวบนตัวล่าง หรือว่าสูงแค่ตัวบนอย่างเดียวด้วยครับ
นั่นหมายความว่าต้องรวมคนที่มีโรคอื่นอยู่แล้ว หรือมีความแตกต่างทางเพศ อายุ เชื้อชาติด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ ต้องพยายามศึกษารวมผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวที่มักจะพบร่วมกับความดันสูง อย่างเช่นเบาหวาน หรือโรคหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ
แต่ก็มีข้อยกเว้นนิดหนึ่ง คือเว้นแต่ว่ายาที่ผู้ป่วยใช้อยู่แล้วสำหรับโรคเหล่านั้นนะครับ มันจะไปรบกวนผลการวัดประสิทธิภาพของยาความดันตัวใหม่ ที่เรากำลังศึกษาอยู่
อ๋อ เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น คนไข้หัวใจล้มเหลว ที่อาจจะต้องใช้ยาหลายตัวมาก แล้วยาบางตัวมันดันไปมีผลลดความดันเหมือนกัน แบบนี้ก็อาจจะต้องคัดออกไปก่อนครับ
เข้าใจค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือต้องแน่ใจว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยสะท้อนความหลากหลายของประชากรที่จะใช้ยาจริง ๆ ทั้งเพศชาย เพศหญิง กลุ่มเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์ต่างๆ ทั้งคนอายุน้อยแล้วก็ผู้สูงอายุ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุมาก ๆ ที่อาจจะเปราะบางกว่า หรือที่เรียกว่า fragile elderly คืออายุเกิน เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะร่างกายอาจจะตอบสนองต่อยาต่างออกไปนะครับ
อืม
การรวมกลุ่มย่อยเหล่านี้ไว้ในการศึกษาเดียวกัน จะทำให้เปรียบเทียบผลได้ชัดเจนขึ้นครับ ยกเว้นกลุ่มที่แบ่งตามความรุนแรงของโรค อันนั้นอาจจะออกแบบการศึกษาต่างกันได้
ค่ะ
อ๋อ มีข้อควรระวังอีกนิดครับสำหรับผู้ป่วยที่เริ่มมีความเสียหายต่ออวัยวะสำคัญสำคัญไปแล้ว เช่น หัวใจ ไต ตาจากความดันโลหิตสูง กลุ่มนี้เนี่ยไม่ควรจะให้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับยาหลอกนานเกินไปนะครับ
ค่ะ
แต่สามารถเข้าร่วมการศึกษาที่เปรียบเทียบยาใหม่กับยามาตรฐานที่ใช้อยู่แล้วได้ หรือที่เรียกว่า active control trials ครับ
แล้วถ้าต้องการเจาะจงข้อบ่งใช้สำหรับภาวะพิเศษล่ะคะ เช่น ความดันสูงจากสาเหตุอื่น หรือในคนท้อง หรือในเด็ก อันนี้ต้องแยกศึกษาต่างหากเลยไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าต้องการจะเคลมข้อบ่งใช้เฉพาะสำหรับภาวะความดันโลหิตสูงทุติยภูมิ หรือ secondary hypertension หรือความดันโลหิตสูงชนิด systolic อย่างเดียว หรือ isolated systolic hypertension หรือความดันสูงตอนตั้งครรภ์หรือในเด็ก อันนี้ต้องมีการศึกษาแยกเฉพาะในประชากรกลุ่มนั้นๆ เลยครับ ถึงจะระบุในข้อบ่งใช้ได้
เข้าใจเรื่องใครที่ต้องศึกษาแล้วค่ะ ประเด็นนี้นำมาสู่คำถามเรื่องอย่างไรเลยค่ะ ว่าเขาประเมินผลการลดความดันกันยังไงแน่คะ มีวิธีวัดผลที่ซับซ้อนไหมคะ
คือดูว่าค่าความดันโลหิตทั้งตัวบนและล่างนะครับ มันเปลี่ยนไปจากตอนเริ่มต้นหรือ baseline มากแค่ไหน
ค่ะ
ณ จุดที่ยาใกล้จะหมดฤทธิ์ก่อนให้ยาครั้งต่อไป หรือที่เรียกว่า trough แล้วก็เอาผลนั้นไปเทียบกับการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มควบคุม ซึ่งกลุ่มควบคุมเนี่ยในการศึกษาช่วงแรก ๆ ก็มักจะเป็นยาหลอกครับ
อือหือ
นอกจากนี้อาจจะดูผลรองหรือ secondary endpoint ด้วยก็ได้ เช่นจำนวนผู้ป่วยที่ลดความดันได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้
ค่ะ
แม้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นตัวตัดสินหลักนะครับ แต่การที่ยาเอ่อมันเริ่มออกฤทธิ์เร็วแค่ไหน หรือ onset of action ก็น่าสนใจ ซึ่งอาจจะประเมินโดยการวัดความดันที่จุด trough ให้บ่อยขึ้น เช่น ทุกสัปดาห์หรือทุก สอง สัปดาห์ ในบางการศึกษาก็ทำกันครับ
การศึกษาที่ว่านี้มีรูปแบบหลักๆ อะไรบ้างคะ ดูเหมือนจะมีหลายแบบเลย
ใช่ครับ มีหลายแบบ แต่พอจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ตามนี้ครับ อันแรกคือการศึกษาระยะสั้น ประมาณ สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากในช่วงแรก ๆ เลยครับ เพื่อหาว่าต้องใช้ยาขนาดเท่าไหร่ ถึงจะเห็นผล หรือ dose response แล้วก็ดูประสิทธิผลเบื้องต้นด้วย จุดที่ต้องเน้นย้ำมาก ๆ คือ ต้องมีกลุ่มควบคุมที่ได้รับยาหลอกหรือ placebo control เสมอ
ทำไมต้องมียาหลอกคะ
เพราะว่าความดันเลือดของเรามันแกว่งไปมาได้เยอะมากครับ แล้วผลจริง ๆ ของยาเนี่ยเทียบกับไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาจจะต่างกันแค่แบบว่า สี่ถึงห้า มิลลิเมตรประหลอดเองด้วยซ้ำใช่ครับ
โห น้อยมากนะคะ
ตรงนี้แหละที่ทำให้กลุ่มยาหลอกสำคัญมาก ไม่งั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่ายาทำงานจริง หรือเป็นแค่ความบังเอิญทางสถิติ การออกแบบก็มีหลายแบบย่อย เช่น ให้ยาขนาดเดียวคงที่เทียบกับยาหลอก หรือค่อยๆ ปรับขนาดยาขึ้นไปเรื่อยๆ เทียบกับยาหลอก ซึ่งรายละเอียดมันจะอยู่ในภาคผนวกของเอกสาร I C H นะครับ แต่หลักการคือต้องเทียบกับยาหลอก แล้วก็บ่อยครั้งก็จะมีกลุ่มที่ได้ยามาตรฐาน หรือ active control เป็นตัวเปรียบเทียบด้วยครับ
ค่ะ แล้วแบบที่สองล่ะคะ
แบบที่ สอง คือการศึกษาระยะยาวครับ อาจจะ หก เดือนขึ้นไป
อือหือ
Sustain Efficacy แล้วก็เพื่อสอดส่องดูว่าถ้าหยุดยาแล้วจะมีปัญหาอะไรไหม เช่น ความดันเด้งกลับสูงปรี๊ดหรือ withdrawal effects นะครับ
ค่ะ
การศึกษาระยะยาวแบบนี้ส่วนใหญ่จะเทียบกับยามาตรฐานหรือ active control มากกว่ายาหลอก แต่ก็ต้องมีวิธีพิสูจน์ว่าการศึกษานี้มันไวพอที่จะจับความแตกต่างได้จริง ถ้ามันมีความแตกต่างอยู่ หรือที่เรียกว่า assay sensitivity
อธิบายเพิ่มได้ไหมคะ assay sensitivity
ครับ ลองนึกภาพเหมือนเราต้องทดสอบเครื่องชั่งน้ำหนักก่อนใช้งานจริง ว่ามันวัดน้ำหนักได้แม่นยำจริงหรือเปล่า วิธีทำก็เช่นอาจจะมีช่วงสั้นๆ ตอนท้าย ที่สุ่มให้คนไข้บางส่วนกลับไปรับยาหลอก หรือ placebo withdrawal เพื่อดูว่าความดันมันต่างกันจริงไหม เมื่อเทียบกับคนที่ยังได้ยาอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็มีอีกแบบคือการวัดผลตลอดวัน อันนี้สำคัญมากสำหรับยาที่กินวันละครั้ง
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญ
ต้องดูว่ามันคุมความดันได้ดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงหรือเปล่า ไม่ใช่คุมได้ดีแค่ช่วงแรก ๆ หลังกินยา แล้วก็แผ่วปลาย ทำได้โดยใช้เครื่องวัดความดันติดตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ เอ บี พี เอ็ม
ค่ะ
หรือวัดความดันที่คลินิกณจุดที่ยาออกฤทธิ์สูงสุด หรือ peak กับจุดที่ยาใกล้หมดฤทธิ์หรือ trough มันจะมีอัตราส่วนที่เรียกว่า trough ต่อ peak trough peak ratio ที่ใช้ประเมินความสม่ำเสมอของการออกฤทธิ์
อืม
คือเราอยากให้ยาคุมความดันได้ดีพอตอนใกล้หมดฤทธิ์ คือ trough สูงพอ แต่ก็ไม่ควรจะแรงเกินไปตอนออกฤทธิ์สูงสุด คือ peak ไม่ต่ำจนเวอร์ เพื่อให้มั่นใจว่ากินวันละครั้งได้ผลจริง และแน่นอนว่าต้องกำหนดมาตรฐานการวัดให้เป๊ะๆ ทั้งเวลา ท่าทาง ขั้นตอนการวัดครับ
มีอีกคำที่เจอในเอกสาร คือเภสัชพลศาสตร์ หรือ pharmacodynamics ฟังดูเทคนิคจังเลยค่ะ มันคืออะไร แล้วสำคัญยังไงกับการประเมินยาความดันคะ
ครับ เภสัชพลศาสตร์ว่าง่ายๆ เลยก็คือการศึกษาว่า ยาทำงานอย่างไรในร่างกายครับ ไม่ใช่แค่ลดความดันได้ แต่ลดด้วยกลไกไหน มีผลต่อระบบอื่นๆ ยังไงบ้าง
อ๋อ ค่ะ
เช่นผลต่อการไหลเวียนเลือดโดยรวมหรือ hemodynamic effects ผลต่อไตหรือ renal effects หรือผลต่อระบบประสาทและฮอร์โมนที่คุมความดัน หรือ neurohumoral effects ต้องศึกษาว่าผลเหล่านี้มีขนาดเท่าไหร่ หรือ magnitude เกี่ยวข้องกับขนาดยาที่ใช้ไหม หรือ dose response และเกิดขึ้นนานแค่ไหนหรือ time course ซึ่งส่วนใหญ่ก็ควรจะศึกษาเทียบกับยาหลอกเพื่อให้เห็นผลของยาจริง ๆ ครับ
ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างขนาดยากับการตอบสนองหรือ dose response นี่ ดูเหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ทำยังไงถึงจะหาขนาดที่ใช่ได้ดีที่สุดคะ
วิธีมาตรฐานเลยนะครับ คือการทำการศึกษาแบบสุ่ม โดยให้ขนาดยาคงที่หลาย ๆ ขนาด หรือ randomized fixed dose studies อันนี้ตามแนวทาง I C H E สี่ เลยครับ ควรจะมีอย่างน้อย สาม ขนาดนอกเหนือจากยาหลอก เพื่อเห็นภาพรวมของกราฟ dose response ชัดๆ
ค่ะ
เป้าหมายคือหาให้เจอว่าขนาดต่ำสุดที่เริ่มเห็นผลคือเท่าไหร่ หรือ lowest useful dose ช่วงขนาดยาที่เพิ่มแล้วยังเห็นผลเพิ่มขึ้นชัดเจนอยู่ตรงไหน หรือ dose on the steep part และขนาดสูงสุดที่เกินกว่านี้ไปก็ไม่ค่อยเห็นผลเพิ่มแล้ว หรืออาจจะเจอผลข้างเคียงมากขึ้น หรือ maximum useful dose
เหมือนหาจุดที่เหมาะสมที่สุดนะคะ
ใช่ครับ การหา sweet spot ตรงนี้สำคัญมากครับ การศึกษาแบบค่อยๆ ปรับขนาดยาขึ้นไปหรือ titration studies ก็อาจจะช่วยจำกัดช่วงขนาดที่จะเอามาศึกษาแบบ fixed dose ได้เหมือนกัน แต่ว่าการศึกษาแบบ fixed dose จะให้ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดเรื่องความสัมพันธ์นี้ครับ
แล้วจำเป็นต้องเปรียบเทียบยาใหม่กับยามาตรฐานที่มีอยู่แล้วโดยตรงไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ความจำเป็นอาจจะต่างกันไปบ้างนะครับในแต่ละภูมิภาค แต่ส่วนใหญ่ก็อยากเห็นข้อมูลนี้กันทั้งนั้น การศึกษาที่ออกแบบดีๆ เลยคือมี สาม กลุ่มไปเลยในระยะสั้น ยาใหม่ ยามาตรฐานแล้วก็ยาหลอก
อ๋อ เทียบกันไปเลย
ครับผม แบบเนี้ยจะให้ข้อมูลครบเลย ทั้งยืนยันว่ายาใหม่ดีกว่ายาหลอกแน่ ๆ แล้วก็เปรียบเทียบกับยามาตรฐานได้ด้วย ส่วนการศึกษาระยะยาวที่เทียบยาใหม่กับยามาตรฐานโดยตรง ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นครับ ต้องมีวิธีแสดง asset sensitivity เพื่อให้มั่นใจว่าถ้ามันต่างกันจริง การศึกษานี้จะตรวจเจอได้
ฟังเรื่องประสิทธิผลแล้วละเอียดมากจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความปลอดภัย หรือ assessment of safety ต้องใช้คนทดสอบเยอะแค่ไหนคะ ถึงจะพอวางใจได้
ครับ ตามแนวทางทั่วไปของ I C H E วัน เรื่องความปลอดภัยเนี่ย ปกติยาเรื้อรังอื่นๆ อาจจะต้องการข้อมูลจากคนราวๆพันห้าร้อย คน ที่ได้รับยานานต่างกันไป เช่นสัก สามร้อยถึงหกร้อย คนนาน หก เดือน แล้วก็มีสักร้อยคนนาน หนึ่ง ปีอะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่สำหรับยาความดันโลหิตสูง ซึ่งใช้กันยาวนานมากๆ แล้วก็ใช้ในคนจำนวนมหาศาล ที่บางทีก็ไม่มีอาการอะไรเลยด้วยซ้ำแนวทางก็ยอมรับนะครับว่าจำนวนเท่านี้อาจจะน้อยเกินไป
อ้าวเหรอคะ
จะเกิดไม่บ่อย แต่ถ้าเกิดแล้วเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพราะพอนำไปใช้ในคนเป็นล้านล้านๆคน ผลข้างเคียงที่ดูเหมือนจะน้อยมากๆ ในการทดลอง ก็กลายเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญได้ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นจำนวนอาจจะต้องพิจารณามากกว่านี้ หรือมีการติดตามหลังออกสู่ตลาดที่เข้มข้นขึ้นครับ
และมีประเด็นความปลอดภัยอะไรที่ต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษสำหรับยาความดันกลุ่มนี้ไหมคะ
นอกจากเรื่องทั่วไปที่ต้องดูอยู่แล้วนะครับ ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลยคือเรื่อง ภาวะความดันตกวูบ หรือ hypotension โดยเฉพาะตอนเปลี่ยนท่า ลุกยืนเร็วๆ หรือ orthostatic hypotension อันนี้เจอได้บ่อยครับ
ค่ะ
อีกเรื่องคือปรากฏการณ์ความดันเด้งกลับ หรือ rebound phenomena หลังหยุดยา นอกจากนี้ก็แล้วแต่ตัวยาเลยครับ อาจจะต้องดูผลต่อจังหวะการเต้นหัวใจ การนำไฟฟ้าหัวใจ ผลที่อาจทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจผิดปกติ หรือ coronary steal ผลต่อปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น น้ำตาล ไขมัน หรือผลต่ออวัยวะที่เสียหายจากความดันสูงอยู่แล้วครับ
ในชีวิตจริงคนไข้ความดันสูงส่วนใหญ่ ไม่ได้กินยาตัวเดียวจบใช่ไหมคะ มักจะต้องใช้ยาหลายตัวร่วมกัน เรื่องนี้มีการทดสอบรองรับไหมคะ
ใช่เลยครับ การใช้ยาผสมเป็นเรื่องปกติมากในทางปฏิบัติ ดังนั้นต้องศึกษาด้วยครับว่า ยาใหม่เมื่อใช้ร่วมกับยาความดันตัวอื่นจะเป็นอย่างไร ทั้งเรื่องผลดีและผลเสีย
ค่ะ
ข้อมูลอาจจะมาจากการสังเกตในการศึกษาทั่วไป หรือว่าจากการศึกษาที่ออกแบบมาเฉพาะเลยก็ได้ เช่น การศึกษาแบบ factorial studies ที่เรากำลังจะคุยกัน หรือแบบ add-on studies คือลองเติมยาใหม่เข้าไปในคนที่กินยาเดิมอยู่แล้ว แต่ยังคุมความดันไม่ได้
อ๋อค่ะ
หรือเติมยาอื่นเข้าไปในคนที่ใช้ยาใหม่อยู่ ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ แต่รายละเอียดว่าต้องทำแค่ไหนอาจจะต่างกันในแต่ละที่นะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเขาอยากทำเป็นยาเม็ดรวม ที่มียา สอง ตัวผสมกันเลยหรือ fixed combination ก็ต้องมีการศึกษาเฉพาะด้วย
ถูกต้องครับ ถ้าจะทำยาเม็ดรวมเนี่ยต้องมีข้อมูลสนับสนุนว่าการรวมกันนั้นมันดีกว่าใช้ยาเดี่ยวจริง ๆ ซึ่งก็มีแนวทางหลักๆ อยู่ สอง แบบครับ แต่ยังไงก็ต้องคุยกับอย.ของแต่ละประเทศก่อนนะครับ
ค่ะ มีแบบไหนบ้างคะ
แบบแรกคือ factorial study ครับ หลักๆ คือเหมือนเราสร้างตารางทดลองเลย มีกลุ่มได้ยาหลอก กลุ่มได้ยาตัวที่ หนึ่ง สมมุติว่าชื่อ T ขนาดต่างๆ กลุ่มได้ยาตัวที่ สอง ชื่อ D ขนาดต่างๆ และที่สำคัญคือกลุ่มที่ได้ยา T plus D คู่กันในขนาดต่างๆ ด้วย
อือหือ ดูซับซ้อนนะคะ
ครับ การออกแบบแบบนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเจนว่า การผสมกันในขนาดเท่าไหร่ ถึงจะให้ผลดีที่สุด ดีกว่าการใช้ยาแต่ละตัวเดียวๆ อย่างชัดเจน มันเหมือนการหาสูตรผสมที่ลงตัวที่สุดนั่นเองครับ บางทีอาจจะต้องศึกษาขนาดต่ำๆ แยกต่างหากเพื่อยืนยันประโยชน์ด้วยครับ
ค่ะ แล้วอีกแบบล่ะคะ
อีกแบบคือศึกษาในคนที่ไม่ตอบสนองต่อยาเดี่ยว หรือ studies in non-responders อันนี้คือไปหาคนไข้ที่ลองใช้ยา T ตัวเดียว หรือยา D ตัวเดียว แล้วความดันยังไม่ลงตามเป้า เช่น ความดันตัวล่างยังสูงกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด
ค่ะ
แล้วค่อยลองให้ยาผสม T plus D ดูว่าได้ผลดีขึ้นไหม บางประเทศอาจจะกำหนดว่า ต้องเป็นคนที่ไม่ตอบสนองต่อยาเดี่ยว ทั้งสองตัวมาก่อน ถึงจะเข้าเงื่อนไขนี้ได้ครับ
โห ฟังดูแล้วกว่าจะได้ยาความดันตัวใหม่ หรือยาเม็ดรวมมาแต่ละอย่างนี่ผ่านกระบวนการตรวจสอบที่ซับซ้อนละเอียดมากจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันเกี่ยวกับ I C H E สิบสอง นี่แก่นของมันคืออะไรคะ
ครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆ ก็คือ การพัฒนายาความดันตัวใหม่เนี่ยต้องเข้มงวดมากครับ ต้องดูผลทั้งความดันตัวบนตัวล่าง ต้องทดสอบในคนหลากหลายกลุ่ม การมีกลุ่มยาหลอกเทียบในช่วงแรกเนี่ยสำคัญสุดๆ เพื่อพิสูจน์ผลจริง ๆ
ค่ะ
ต้องหาขนาดที่เหมาะสมอย่างรอบคอบ ต้องเฝ้าระวังความปลอดภัยเฉพาะจุดที่เกี่ยวกับยาความดัน และถ้าจะทำยาผสมก็ต้องมีข้อมูลสนับสนุนที่ชัดเจนตามหลักการ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างสมดุลที่ดีที่สุดครับ ระหว่างยาต้องได้ผล กับยาต้องปลอดภัยสำหรับการใช้งานระยะยาวในผู้ป่วยจำนวนมากครับ
เป็นการย้ำว่าเบื้องหลังยาที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มีขั้นตอนที่รอบคอบมาก ๆ เพื่อให้มั่นใจว่ามันช่วยควบคุมความดันได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจริง
ใช่แล้วครับ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า ในเมื่อเรารู้ว่าการรักษาความดันสูงเนี่ยต้องทำต่อเนื่องยาวนานมากๆ และยาเก่าๆหลายตัวก็มีประโยชน์ที่พิสูจน์แล้วชัดเจน
ๆ ค่ะ
และมาตรฐานสำหรับยาใหม่ที่จะออกมา ควรจะตั้งไว้สูงแค่ไหน แค่พิสูจน์ว่าไม่ด้อยกว่าหรือ non inferior ยาเก่าก็พอแล้วหรือเปล่า หรือว่าควรจะต้องแสดงให้เห็นข้อดีที่เหนือกว่าชัดเจน เช่น อาจจะดีกว่าในคนไข้กลุ่มพิเศษ หรือดีกว่าในแง่ผลลัพธ์อื่นนอกจากการลดตัวเลขความดัน
อือหือน่าคิดมากค่ะ
อย่างเช่น ลดอัตราการตาย หรือป่วยหนักจากโรคหัวใจจริง ๆ ซึ่งเราคุยกันไปตอนต้นว่ายังไม่ใช่ข้อบังคับหลัก แต่ก็อาจเป็นสิ่งที่สังคมคาดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นคำถามที่ยังถกเถียงกันอยู่ และก็อาจจะมีพัฒนาการต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ความรู้แบบเจาะลึกเลยค่ะ
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.